สวัสดีครับผมก็อยู่ เจอครับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรครับผม แต่วันนี้ผมจะมาโปรโมทกิลครับผม เป็นกิลนี้ชื่อว่ากิล most สองสองห้าห้านั่นเองครับผม เป็นกิลว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกิลที่ผมเข้าอยู่อะผม โอเค เดี๋ยวเบาเสียงหน่อยแล้วกัน โอเค มันโหลดช้าผมก็เน็ตผมกะ โอเค อันนี้ก็คือกินของ most สองสองห้าห้าเขาครับผม ล็อกอินก่อน ก็ ก็ กิลกินนี้ ชื่อว่า most สองสองห้าห้าผม เป็นโมดที่ผมเข้าใส่อยู่ อันนี้ พวกนี่ผมเอง ก็ แล้วก็ใครอีกนะ ก็ ก็ก็มาเยอะๆนะครับ สองสองห้าห้า จะให้กิวไว้ด้วยก็อันนี้ก็ชื่อ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็วิธีเข้าครับผมให้พิมพ์ไป ให้พิมพ์ไปที่ เว้น เว้นวรรคนะครับผมแล้วก็ สองสองห้าห้า คือคิวมาสองสองห้าผมเข้าไปเลย ก็จะให้ผมโอเค ก็อย่าลืมเข้าเรียนด้วยกันแล้วกันครับ โอเคครับผมถ้าเกิดใครต้องการให้ผมเข้ากลิวนี้ครับผมก็ไม่ใช่ถ้าเกิดใครต้องการให้ผมโปรโมทกลิวไหนครับผม ก็ มาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมผมจะไปโปรโมทให้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ นะครับผมสวัสดีครับ ก็ช่วงนี้ปิดเทอมแล้วก็จะอัดคลิปบ่อยๆครับผมไปละ